สวัสดีจ้า วันนี้บอนสีชื่อ รัตนมณีค่ะเพื่อนๆ สวยงามนะคะ ใบใหญ่มาก แล้วก็สีสวยค่ะ นะคะ เป็นบอน เป็นบอนอีกต้นหนึ่งที่ครูจาชอบ แล้วก็เก็บ มีหลายต้นค่ะ นะคะ อันนี้ทำจำ มีทำจำนวนแล้วนะคะ มีเบบี เดี๋ยวคลิปต่อไปครูจาจะนำเบบีมาให้เพื่อนๆดูนะคะ สำหรับต้นนี้อยู่ในกระถางสิบนิ้วนะคะเพื่อนๆ สวยงามมาก เป็นบอนที่ไม่ค่อย ไม่ค่อยทิ้งใบค่ะ สวยใหญ่มากค่ะ สวยนะคะ เพื่อนๆท่านใดอยากได้เนี่ยเนาะ แต่ต้นนี้มีหน่อแตกมานะคะ ต้นใหญ่ ครูจาลืมดูน้อง ปล่อยให้น้องแตกหน่อ ต้นใหญ่เลยค่ะ เดี๋ยวครูจาจะแยกหน่อนะคะ แต่ก็มีเบบีที่เกิดจากการทำจำนวน เดี๋ยวครูจาจะเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจทักมาหาครูจาได้ค่ะ สำหรับเบอร์ที่ครูจาติดไว้นะคะ แอดไลน์ได้ค่ะ แอดไลน์หาครูจานะคะ ครูจาพร้อมแบ่งปันค่ะ อยากให้เพื่อนๆมีความสุขด้วยกันนะคะ นะคะ ครูจาก็เกษียณแล้วก็มีความสุขกับบอน ขายมั่งปลูกมั่ง แล้วก็แบ่งให้เพื่อนๆไปค่ะ ในราคาแบ่งปันค่ะ รับรองได้ค่ะ ครูจาใจดีค่ะ ใจดี สวยแล้วใจดีอีกต่างหาก <laughs> มีการ มีการ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ